มาอัปเกรดไปนะคะ ทำการไม่แสดงอีกนะคะ เราจะทำการ capture หน้าจอนะคะ มา สิบป้า มาดิ คือหลอนหลอนเรามากนะคะ เป็น skin นี่นะคะ อัปเกรดแล้ว นี่นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ทาง ROV มีอ่ากิจกรรมอัปเกรดสกินนะคะ โอ้โห ดูแบบ คลิปนี้คือ เพิ่งมาวันนี้นะคะ อ่าแล้วพร้อมรับเหรียญอัปเกรดสกินนะคะ ฟรีทุกวันตั้งแต่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็กิจกรรมนี้วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สาม โอ้นานนะเนี่ยกิจกรรมนะคะ เดี๋ยวเราคิดสำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ เข้าไปดูกิจกรรมกันเลยนะคะ อันนี้คือ อ่ะเดี๋ยวโอ้ยอันนี้มันกระพริบอะจอเราไม่ดีวะเนี่ย อ่ะ มานะคะ อ่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามันกระพริบด้านล่างนี้นะ อ่ะ ผู้เล่นจะได้รับ ดิวทั้งหมด ห้า อันนะคะ ผู้เล่นสามารถกด refresh เพื่อสุ่มดิวอันใหม่ได้ เออ เอาดี แล้วหลังจากเลือกดิวที่ต้องการแล้วผู้เล่นนะคะ จะเห็นของที่ต้องใช้ในการอัปเกรดสกิน สามารถกดที่ข้อความสีเหลืองเพื่อดูวิธีการได้รับไอเทมชิ้นนั้นๆนะคะ เออ มาเดี๋ยว เราอ่านวิธีการเล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูอ่า ของจริงกันนะคะ อ่ะ ผู้เล่นสามารถได้รับเหรียญอัปเกรดสกินจากร้านค้า หรือรับได้ในกิจกรรม รับไอเทมฟรีอัปเกรดสกิน ผู้เล่นยังสามารถใช้คูปองในการแลกเหรียญอัปเกรดสกินในกิจกรรมและอัปเกรดสกินได้ทันทีนะคะ อ่ะ การอัปเกรดสกินมี limit จำกัด จำนวนครั้ง หากผู้เล่นอัปเกรดสกินครบตามที่กำหนดแล้ว จะไม่สามารถกด refresh ดิวหรืออัปเกรดสกินได้อีกนะคะ โอ้ลิ้นพัน หลังจากอัปเกรดสกินแล้ว สกินที่ใช้ในการอัปเกรดนะคะ รวมถึงคูปองและเหรียญอัปเกรดสกินจะหายไป สกินใหม่ที่ได้รับจากการอัปเกรด จะถูก ส่งเข้ากล่องจดหมาย โปรดเช็คพื้นที่กล่องจดหมายนะคะ อ่ะ กติกามีอะไรบ้างเนี่ย มีประมาณนี้นะคะ อ่ะ มันยาวไม่ต้องอ่านนะคะ มาดูเลยนะ อุ้ยทำไมด้านล่างมันกระพริบอะ อ่ะ เราก็ทำการกด refresh ก่อนนะคะ ก็กระพริบเหมือนกันนะ คลิปนี้กระพริบหนักมาก ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวเราลองออก เดี๋ยวเราลองออกนะคะ นี่ อ่ะ เราลองออกก่อนนะ อ่ะ อันนี้ไม่กระพริบ แต่ทำไมกิจกรรมมันกระพริบ เอ้ย หลายรอบแล้วนะ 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 อ่ะ ก่อนที่จะไปอัปเกรดสกินนะคะ ทุกคนเข้ามาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะคะ มากดรับตรงนี้นะคะ เพียงแค่ล็อกอินก็จะได้รับเหรียญอัปเกรดสกินไปนะคะ แล้ว อ่า ส่วนร้านค้าเติมคูปองเนี่ยนะคะ ถามว่าเป็นเอาไปใช้ทำอะไรนะคะ ถ้าเติมคูปองนะ ส่วนตัวนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์นะคะ ไม่งั้นก็แลกของรางวัลอะสะสมเพื่อรับรางวัลเทศกาลวาเลนไทน์นะคะ ในหน้าแลกรางวัล อ๋อ เดี๋ยวเขาน่าจะให้แลกรางวัลนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ เราเอากิจกรรมอัปเกรดก่อนนะคะ เนี่ยกระพริบอีกแล้ว อ่ะ ช่างมันนะคะ ตอนนี้เรามีอยู่ ยี่สิบ เหรียญ ซึ่งมันต้องใช้คูปองด้วยเหรอ ฮะ เรา เรานี่แบบร้องฮะ ร้องฮะ เรานะคะจะทำการเติมคูปองเข้าไปเพื่ออัปเกรดจากอันนี้ตัวตัวเอาเอาจากลิง limited นะคะ เป็นลิง Ultimate นะ อ่ะ เรากดคลิกเข้าไปนะคะ อัปเกรด อ๋อ เราต้องมี อ๋อ ทุกคนคือเราอะต้องมีเหรียญนะคะ เหรียญอัปเกรดสกินนะคะ สามสิบ เหรียญ แล้วก็มีคูปองให้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ตามที่ตัวเกมเขากำหนด แต่ตอนนี้เรามีเหรียญแค่ ยี่สิบ เหรียญนะคะ จากที่ล็อกอิน ก็คือมันไม่ถึงอะไรสักอันเลย อันนี้ก็เหรียญก็ไม่ถึงนะคะ อันนี้เหรียญก็ถึงวะเนี่ย ใช้สิบ อ๋อ อ๋อ สามารถใช้สิบคูปองเพื่อแลกไอเทมที่ขาดได้นะเนี่ย โอ้โห เอาดี อ๋อ ประมาณนี้นะคะ เราต้องมีเหรียญสะสมให้ครบ ให้ถึงตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบ นะคะ ก็ง่ายๆ ก็คือก็แค่เข้ามาล็อกอินนะคะ ล็อกอินแล้วก็ได้แล้วนะคะ ล็อกอินทุกวันยี่ วันละ ยี่สิบ เหรียญอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงร้านค้านะคะ คลิปนี้แบบเปิดมาใหม่มากนะคะ ตรงร้านค้านะ อุ้ยทำไมเกมเรากระตุกอ่ะ นี่เราสามารถซื้อตรงนี้ได้นะคะ แพ็คละ เก้าสิบเก้า ก็จะมีเหรียญ limited อันนี้ ยี่สิบ เหรียญ เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย หรือว่าเราต้องซื้อเหรียญ <laughs> หรือว่าเราต้องซื้อเหรียญนะ แต่เขาแจกล็อกอินแค่ ยี่สิบ ไง นี่นะ นี่ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็ซื้อได้นะ อันนี้เป็นแบบสุ่มนะคะ เฮ้ย อันนี้เป็นเหรียญ limited นะคะ สิบถึงห้าสิบ เป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งถึงห้า ชิ้นนะคะ เป็น แปดสิบแปดจุดสองห้า เหรียญอัปเกรดสกินนะคะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้นคือออกน้อยมาก อ่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะคะ เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ หนึ่งถึง ยี่สิบ ชิ้นนะคะ เป็น สิบจุดศูนย์ศูนย์ อุ๊ย ดูดิ นี่นะ เอาไปอัปเกรดสกินนะคะ แต่เราว่าซื้อกล่องนี้นะ ดูคุ้มคุ้มนะคะ โอ้ เปอร์เซ็นต์การออกก็คือ เออ อืม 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 ก็นั่นแหละนะคะ เอาจริง อ่ะ แล้วก็กรอบโปรไฟล์ อันนี้เราไม่ได้มาสุ่มไม่ดูนะ เรามาตรงนี้นะคะ เราดูตรงแรกของรางวัลดีกว่าว่า อ่า ดอกกุหลาบเนี่ยเขาไปแลกอะไรกัน อ๋อ ยังไม่มีแล้วค่ะ น่าจะรอช่วงกิจกรรมนะคะ นี่นะ เอาไว้ เนี่ย เทศกาลวาเลนไทน์ต้อง ก็ต้องรอดูนะคะ ว่าเป็นกิจกรรมอะไร ตอนแรกอะเราก็คิดว่าจะเป็นแบบไอเทมเพิ่มความสัมพันธ์อะไรอย่างงี้นะ สิบสี่เนี่ยนะคะ มาแน่ อันนี้ อ๋อ อันนี้สามารถซื้อได้อันละสองเหรอ อ๋อ อันละสอง เอ้ย อันนี้ดีนะเนี่ย สมมติว่าเราทำการซื้อ อ่า เดี๋ยวเราซื้อสิบอันก็ อ่า ยี่สิบคูปองนะคะ ซื้อสิบห้าก็ สามสิบ เดี๋ยวเราดูกันนะว่าเราจะอัปเกรดสกินอะไรดีนะคะ โอ้ กระตุกอีกแล้ว นี่นะ หรือว่าใครแบบไม่อยากซื้อก็สุ่มเอานะคะ ส่วนตัวนะคะแนะนำว่าให้อันนี้ดีกว่านะ ให้ทำการซื้อดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปสุ่มแบบกล่องอันเนี้ย มันเปอร์เซ็นต์มันออกน้อย นั่นแหละนะคะ ฉันต้อง แต่ skin เนี้ย ทุกคน แต่ skin นี้มันอันนี้นะ แต่ skin นี้มัน เนี่ย เราสามารถแลกอันนี้ได้นะคะ แลกเป็นแบบ คอแบบฟรีได้อะ เราก็เลยแบบไม่อยากอัปเกรด skin นี้นะคะ เราทำการกด refresh ไปหนึ่งรอบนะคะ ใช้เก้าคูปองเพื่อ refresh อ๋อ อันนี้มีลดราคาด้วย เฮ้ย มีนี่ด้วยนะคะ ฟอเรน เราจะทำการอัปเกรดเป็น ฟอเรน นะคะ เราต้องใช้เหรียญอีก สามสิบ ชิ้น แล้วอันนี้คือ อ่า ยีน่านะคะต้องใช้อีกเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เหรียญ skin limited อันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปทำการซื้อเหรียญดีกว่านะคะว่า คลิปนี้นะคะว่าจะหมดไปกี่คูปอง ฉันต้องอีกสามสิบเหรียญใช่ปะ อีกสามสิบเหรียญนะคะก็ตอนนี้เราคูปองไม่ถึงนะคะ เรามียี่สิบสี่นะคะเอ้ยห้าสิบคูปองยี่สิบห้าเหรียญมา ปึ๊บเดี๋ยวเราทำการเติมคูปองเพิ่มก่อนนะคะโอเคค่ะตอนนี้ทำการเติมคูปองมาแล้วนะคะบอกไว้เลยนะคะว่าช่องเราเป็นช่องแห่งความ มึนนะคะแล้วก็ มึนแบบมึนนะคะแล้วก็ไม่มีแบบสติสตังในการเติมคูปองก่อนมาทำคลิปนะคะ <laughs> เออเอาดี ตอนนี้ มีสี่สิบห้านะคะเราใช้ มานะคะเราทำการอัปเกรดจาก skin ฟอเรนตรงนี้นะคะไม่เป็นอันนี้คือรำคาญมากมันกระพริบอะไรเนี่ยมันกระพริบอะไรนะคะนี่ มาอัปเกรดไปนะคะ ทำการไม่แสดงอีกนะคะเราเราทำการ capture หน้าจอนะคะ มา สิบป้ามาดิคือหลอนหลอนเรามากนะคะเป็น skin นี่นะคะอัปเกรดแล้วนี่นะคะ limited อันนี้คืออันนี้คือเราได้แล้วใช่ปะ คือเขาให้อัปเกรดนะคะไม่เกิน สิบชิ้นต่อ ไอ ดี อย่างงี้ปะ อ่ะพอแล้วนะคะจน จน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 นะคะ นี่นะคะ ระบบนะคะ ตอนนี้เราได้ทำการได้ skin ฟอเรนมาเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการ เปิดไปเปิดดามา มาดิคือมันหลอนเรามากนะคะ skin ฟอเรนต้องมาแบบทุก season คือคลิปนี้หมดไป หนึ่งร้อยหกสิบคูปองนะคะแต่ได้ skin ฟอเรนมา เออ <laughs> อ่ะโอเค หนึ่งร้อยหกสิบคูปองได้ skin ฟอเรนมา เพราะว่า skin เหมือน skin อ่า ตอนแรกอะเราอ่ะเดี๋ยวเราทำการฟอเรนแล้วเหมือนเราแล้วเราก็ไม่ได้เล่นฟอเรนด้วยนะคะ <laughs> พูดตรงๆเราก็ไม่ได้เล่นฟอเรนด้วยนะนี่มา คือตอนแรกอ่ะมันเป็น skin นี้เหมือน skin นี้เราสุ่มได้หรือว่าซื้อแพ็คกล่องละเก้าสิบเก้าอะไรอย่างนี้แหละนะคะ ก็เบลอหรือว่าฉันเบลอเราเบลอนะคะจำไม่ได้มา skin นี้นะคะเป็น skin ยอดฮิตนะคะที่ main ฟอเรนต้องมีแต่เราไม่ใช่ main ฟอเรนไงเราก็งงว่าเราซื้อมาทำไมก็สุ่มให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กันเยอะๆด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะเปิดกระดิ่งด้วยนะเปิดกระดิ่งด้วยนะบ๊ายบาย